ไปไปไปนี่ไปนี่เอาไปสีส้ม
ไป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 มาฝั่งนี้
พังนะพังแล้วนะ
เอาพังแล้ว
สีขาวพังแล้ว
พังแล้วสีส้มพังแล้วสีส้มพังแล้ว
ไปเอาไปไปเอาตรง
มามาไม่ถ้ามึงจะลงมึงต้องลงที่เดียวกันนะ ลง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  อาแปดสีส้มลงตรงอาแปดสีส้ม
พี่ตีลงไปก่อนนะพี่ตี
ฟังมาลงตรงอาแปดสีส้ม มาลงเร็วๆอย่าช้าอาแปดสีส้มใครยังไม่ลงมาลง ลงเล่นเขาลงแล้ว ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ลงมาเล่นกับเพื่อนไหมลงมาเล่นกับเพื่อนไหม
มึงเอาศพด้วย มึงกักศพด้วยกักศพด้วยทำศพด้วย
กูตกนะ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 
ขัดกูหน่อยกูลองสามขัดกูหน่อย
ตกสามตกปืนบนรถตก
บนเขา
ดี
ทำศพดี
ทำศพดีทำศพดี
ทำศพดีทำศพดี
กูตกกูตกกูตก
พี่ตีพี่ตีหาศพผสมนึงพี่ตีหาศพผสมนึงพี่ตี
เฮ้ย
กูตกไหนดูไหมอาสามสามขาว
ดูเพื่อนด้วยนะเพื่อน
ปืนบนรถคนเดียวปืนบนรถคนเดียว
ทำศพเอ็มทำศพไปตรงเอ็มสาม
เดียว
สองคันเลยไล่ไล่อยู่
โทษโทษครับพี่โนโทษโทษ
ชุบอยู่เนี่ยมึงแยกศพด้วย
โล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 
คิกเกอร์เอ่อไอแปดดูไอแปดไล่แปด
จัดเลยโลจัดเลยโลจัดเลยพี่ตีพี่ตีตีไป
ไปเล่นถนนไปเล่นถนน
ตีได้เลยตีได้เลยตีเลยสวย
ตาย
ตายพี่ตีตาย
ล้ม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 น้ำส้มหน่อยไหวไหวน้ำส้มหน่อย
ตี
ศพ
สามสามหนึ่งสองเฮ้ยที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 
ไอ้เหี้ยแฟชั่นมันเกินเหรอวะ
ศพหน่อยน้ำส้มหน่อยไหวแล้ว
โดนยิงโดนยิงโดนยิง
มีดด้วยดิมีดด้วยดิ
เฮ้ยมึงทำศพหน่อย
เล่นเป็นกลุ่มหน่อยเล่น
เอาศพมากลางถนนเอาศพมากลางถนน
ฟังกูบอกให้ทำศพมึงฟังเสียงกูสิ โอ้โหไอ้ไหนมึงก็ยังจะตีเพื่อนน้อยเหี้ย กูหนีไอ้ไหนมาสามรอบแล้วไอ้เหี้ย
เพื่อนเยอะๆหน่อยเพื่อนเยอะๆหน่อย
ลงมานี่
เฮ้ยมึงเอาศพมาดิ
ลงมานี่หลังขวามานี่ด้วยดูเพื่อน
ถนน
หลังขวามานี่หลังขวามานี่
หาเพื่อนที่เพื่อนตายตรงไหนอีกวะไอ้เพื่อนยังอยู่ครบนี่
ดิ
ไม่อยู่ครบไม่อยู่ครบ
ฟิตฟิตข้างหลังฟิตหลัง
นี่นี่กลางถนนเนี่ยตายเนี่ยตอนเนี้ย
ตาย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 
รถปืนมันอยู่ไหนรถปืนอยู่ไหน
เฮ้ยเขาชุบเนี่ย
กลางถนนนะศพเยอะ
เดี๋ยวกูเล่นเองแต่ละ
มาเล่นเลยมาเล่นเลย
เลยตรงนี้มันตามเพื่อนตามอยู่ปล่อยเลย
ลุงฟิกตามมาลุง
ไปซ้ำนี่ไปซ้ำนี่
ไปไฟกินกินไปไฟพี่
หมกล่วงอ่ะดิ
เอ้ยมามามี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 ดิ
จับมีด
เอ้ยลงลงมาตรงกลางแล้วช่วยเพื่อนอ่ะตรงกลางข้างล่างข้างล่างขึ้นมาหน่อย
กลางศพกลางถนนกลางศพกลางถนน
ไม่เข้างั้นนะ
จี ดี เอ็กซ์ จี ดี เอ็กซ์ จี ดี เอ็กซ์ จี ดี เอ็กซ์
ไม่จะบูทไงจะดุ่มบูทมันพอดีไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาศพไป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 
ไม่พี่ตีตาม
สามสามป๋าสามสาม
รถไอแปดมันรอดนะมันขับหนีไปแล้ว
โอเคโอเค
ตรงนี้ตรงนี้คนก่อน
สวย
เอาศพลงลงไหนเนี่ย
ไม่
เก๋ไกลๆมาพี่ไกลๆ
ที่เหลือเอ้ยฟังอย่านัววอ
โอ้โหมึงนัวทำไมเฮ้ย
ไม่อย่านัววอฟังกูก่อนฟังกูก่อนมึงเซ็ตรถที่เหลือเซ็ตรถ
ไปไม่ฟังกูอุ้มศพเซ็ตรถอุ้มศพ
พี่ตีพี่ตีเอาศพเดียวพี่ตีมานี่
อุ้มศพเซ็ตรถ
นี่นี่นี่มานี่หลังหลังหลังใส่ม่วงเนี่ยนี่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 
ทำไมไม่ทิ้งศพไว้นี่แล้วเอารถมาล่ะง่ายกว่าก็ต้องขี่รถมาเตรียมกล้องเตรียมเซ็ตอยู่ดี
ไม่ใครถ้าใครใกล้รถก็มึงก็ถือมาแล้วก็มาซ่อมเลย
เพื่อนโดนห่อไว้นะไอ้ดุมฝั่งหน่อยดุมดุมฝั่งนะ
ห่อยังห่อเลยนะ
เดี๋ยวรอห่อพร้อมกันรอรอ
หลัง
ฟังสิ
หอมกัน
มาที่รถตัวเองก่อน
ใครซ่อมยังไม่เสร็จมีใครซ่อมยังไม่เสร็จไหม
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่พี่
ศพเหลือไหมมีศพเหลือไหม
ดูดูน้ำมันดูอะไรดีนะ
พร้อมยังพร้อมห่อยัง
ห่อห่อเสร็จแล้ว
ฟังกูนี่ฟังกูนี่ฟังกูนี่พร้อมห่อหรือยังแค่นั้นเองเดี๋ยวกูเป็นคนนับนะ
ผมซ่อมไปดูผมซ่อมไปดูซ่อมไปดู
เอาห่อใส่เลขไว้เอาเอาห่อใส่เลขเอา
ทำอะไรไวๆเว้ย
พี่โหน่งนะ
หนึ่งสองสามพอไอ้ดุม
ศพแล้วนะไอ้ดุม
ฝากฝาก
อยู่ใกล้จัดเลยนี่หว่าไอ้เหี้ยไอ้ดุม
ไม่แล้วฟังกูก่อนทิ้งศพหนึ่งทีก่อนเอาขึ้นรถ
ห่อไปอ่ะ
ก่อน
เอ็มสามดำเอ็มสามดำ
ไปไปตามอยู่ตามอยู่จะตามไปช่วยเลย
แยกย้ายเลย
มึงอย่านัวนะเว้ยเฮียเมื่อกี้มึงนัวกันจัดเลย
เฮ้ยศพหลุดศพหลุดศพใครหลุดอ่ะ
ผมผมผมกำลังกลับไป
ไอ้คินจะ
มึงขึ้นโคหน่อยดิมึงขึ้นโคหน่อยมึงขึ้นโคหน่อยขึ้นเล่นโคหน่อย
ครับผม
ไม่มีนะครับพี่
โคหน่อยขึ้นไปเล่นโคหน่อย
พี่พี่แจ็ครถผมทันรถผมไล่ทันแน่นอนพี่แจ็คใจเย็นค่อยๆไล่ไป
ให้ดุมไล่ไปเลยดุมไหว
ผม
ไอ้ดุมไม่มาทางนี้ปะ
อาแปดผมไปเล่นในเมืองนะ
เฮ้ยใครใครมือว่างอ่ะมึงเตรียมเซ็ตกรุ๊ปใหญ่รอรอเล่นรอย้ำเคสให้เพื่อนมึงไม่ต้องไปไล่กูบอกแล้วไงว่าให้ดุมไล่ไม่มีปืนสี่ไม่ต้องไปไล่
มีใครมีใครมือว่างบ้าง
มือว่าง
มือว่างบ้าง
เซ็ตกรุ๊ปใหญ่ไว้
มือว่างมือว่างมือว่าง
เออไอ้กินพาเซ็ตกรุ๊ปใหญ่เลยใครมือว่างอ่ะพาเซ็ตกรุ๊ปใหญ่เลย
มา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 หน้าค่ายทหารเลยทางนั้นอ่ะ
ใครจะไปเล่นในเมืองบ้างพี่จะเล่นเคยานะ
รวมกรุ๊ปเลยเหลือรวมกรุ๊ป
เมอร์ซี่
กรุ๊ปเลยไล่เคสปล่อยปล่อยดุมเลย
แล้วพี่